สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กระผมอภินันท์นำสีใหม่จากช่องกูนัน Channel นะครับ มาพากย์ฟุตบอลให้กับช่องของลูกชายนะครับ ที่ชื่อช่องว่า FC Fam วงเล็บพิชาชานำสีใหม่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการเล่นฟุตบอลของลูกชายนะครับ คือน้องแฟ้ม ซึ่งวันนั้นเป็นฟุตบอลลีก 7 คนนะครับ แข่งกันที่สนามอบต.บางเป้าอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 คลิปนี้เป็นคลิปที่สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับ ซึ่งเป็น ทีมที่น้องแฟ้มสังกัดอยู่ ชนะทีมตรังคัลเลอร์นะครับ ไป 6-0 วันนั้นนะครับรายนามผู้เล่น ของทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่มีดังนี้นะครับ เป็นรุ่นอายุ 12 ปี เกิดพ.ศ. 2553 นะครับ ก็มี ลูกๆนักฟุตบอลที่อายุครบ 12 ปี 8 คนนะครับ ก็คือน้องมาร์ค น้องต้นกล้า น้องฟีโน่ น้องต้นไม้ น้องแดเนียล น้องแฟ้ม น้องพอย และก็ผู้ทำหน้าที่รักษาประตูนะครับ ที่ผมนั่งบังอยู่ก็คือน้องเพชรนะครับ หรือเราเรียกกันว่าน้องปุ๊กลุก แล้วก็มีน้องๆนะครับ ลูกๆนักฟุตบอลรุ่นอายุ 10 ปี 11 ปีมาช่วยด้วยนะครับกับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้นำรูปมาใส่ไว้ณที่นี่นะครับ เรามาชมเกมการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับผม สังเวียนนครตรังอะคาเดมี่นะครับ อยู่ในชุดเปิด เกมแล้วนะครับ ชุดสีเสื้อสีม่วงขาวกางเกงดำนะครับ บุกจากซ้ายไปขวา ส่วนตรังคัลเลอร์อยู่ในชุดสีลายนะครับนะ สังเวียนจะบุกจากซ้ายไปขวาตรังคัลเลอร์จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ตอนนี้น้องแฟ้มนะครับ เบอร์ 2ในลูกอยู่ น้องต้นกล้าส่งมาให้น้องฟิโน่น้องฟิโน่ซัดประตูแรกซัดไปก่อนโดนชนเสาน้อง ซัดซ้ำอีกทีนึงนะครับน้องแฟ้ม เข้าไปเลยครับลูกนี้ นี่น้องแฟ้มนะครับ ลูกชายของครูนันซัดแหมโหลอดขาในประตูพอดีนะครับ ก็น้องแฟ้มนะครับพิชาชานำซื้อใหม่ซัดให้สังวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ขึ้นนำไปก่อนนะครับ1-0 ไปในนาทีแรกนะครับผม ก็มาชมการเกมการแข่งขันกันต่อนะครับ มาตั้ง ลูกติดอยู่บนเสาเลยนะครับนะเสาประตูในประตูก็ เป็นฟุตบอลลีกนะครับ วันนั้นมีทั้งหมด 8 ทีมนะครับผมแข่งกันทั้งหมด 7 แมตช์ เป็นฟุตบอลอายุ 12 ปีนะครับ 7 คน ตรังคัลเลอร์เปิด นะครับทำหน้าที่ผู้รักษาประตูก็คือน้องเพชรนะครับผมหรือเราเรียกว่าน้องปุ๊กลุก น้องต้นไม้ น้องแดเนียลส่งกลับไปให้น้องปุ๊กลุก น้องปุ๊กลุกเขี่ยไปให้น้องต้นกล้าน้องกล้าซัดยาวขึ้นมา น้องฟิโน่เอาอกรับ เขี่ยไปให้ใครครับมองไม่เห็นน้องเนียนวิ่งไล่ไปอยู่น้องเนียนวิ่งไล่ไปอยู่เดี๋ยวกล้องครูนันแพนไปไม่ถึงนะครับ แล้วลูก ได้ลูกเตะมุมนะครับผมโดยน้องแดเนียล น้องเนียนส่งมาน้องแฟ้มน้องแฟ้ม กลับไป น้องแดเนียน ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยน้องแดเนียนเหมือนเดิมนะครับผม สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่น้องแดเนียนส่งมาให้น้องต้นไม้น้องต้นกล้าซัดไม่เต็มเท้านะครับ น้องแฟ้มหลบส่งมาให้น้องมาร์ค น้องมาร์คหลบ น้องฟีโน่ น้องมาร์คน้องแฟ้มน้องแฟ้มหลบนิดนึงส่งมาน้องต้นไม้น้องต้นไม้ได้แล้วน้องต้นไม้กะซัดประตูซัดประตูโอ้โหเข้าไปแล้วครับตรงที่อย่างสุดสวยเลยนะครับโดยวรชัยคงแทนนะครับน้องต้นไม้ นี่ยิงได้อีกแล้วนะครับนัดนี้ นี่ ได้ลูกปั๊บนี่มาดูภาพรีเพลย์กันนะครับนะ ซัดด้วยเท้าขวาเท้าถนัด พอได้ลูกปั๊บนะครับตั้งหลักนิดนึงแล้วก็แหงนขึ้นดูประตูนะครับซัดนี่น้องฟิโน่หลบให้นะครับนะลูกนี้แล้วก็ เข้าประตูไปอย่างสุดสวยเลยนะครับผมตรงตาข่ายนะครับเบอร์4เบอร์14นะครับนะ น้องต้นไม้อัครชัยคงแทน ของสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ เป็นประตูที่2นะครับให้สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ขึ้นนำตรังคัลเลอร์ไป2-0เล่นกันครึ่งละ8นาทีนะครับ พบกันหมด8ทีมนะครับนะ ก็มาเริ่มกันใหม่ น้องมาร์คส่งกลับไปให้น้องต้นไม้ น้องแดเนียน ชิงไปให้น้องต้นไม้ชิงกลับมาน้องแฟ้มหลบนิดหนึ่ง เขี่ยไปให้น้อง ต้นกล้า น้องแฟ้ม เจมให้น้องต้นไม้ น้องต้นไม้แทงขึ้นไป น้องฟีโน่น้องแฟ้มน้องแฟ้มเคาะไปให้น้องมาร์ค น้องโทษทีครับน้องต้นกล้าน้องไม่น้องมาร์คน้องมาร์คหลบนิดนึงน้องมาร์คทิ่มไปน้องแฟ้มยิงอ๋อน้องแฟ้มซัดไม่เต็มเท้านะครับส่งไม้น้องเนเนียนไล่อยู่ ไม่ทราบลูกออกไปบอกน้องได้น้องแฟ้มแฟ้มหลบ เจมไปน้องต้นกล้าซัดอีกแล้วครับผมแต่ว่าลูกนี้ เข้าหรือเปล่าครับไม่เข้านะครับแหมเห็นตุงตาข่ายนึกว่าเข้าโดนด้านข้างนะครับ ตั้งเตะมาใหม่จากเส้นประตู ไม่โดนไกลเลยนะครับลูกออกไปสังวิทย์นครตรังโดยน้องต้นไม้เป็นฝ่ายทุ่ม น้องต้นไม้ทุ่มกลับไปให้ในประตูเลยนะครับน้องเป็ดปุกลุก เขี่ยกลับมาให้น้องต้นไม้จิ้มให้น้องแฟ้ม น้องแฟ้มเคาะไปให้น้องต้นกล้า น้องกล้าที่ให้น้องมาร์ค น้องแฟ้ม เจมให้น้องมาร์คน้องต้นกล้าน้องต้นไม้แหมปากผิดปากถูกน้องไม้ซัดอีกแล้วครับโอ้คราวนี้ไม่เต็มเท้านะครับ ลูกออกด้านหลังไปสังขวิทย์จะได้เป็นฝ่ายเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยน้องมาร์คครับผม น้องมาร์คเคลียร์ไม้น้องแฟ้ม น้องแฟ้มเจมไม้น้องต้นกล้าน้องต้นกล้าเจมไม้น้องแฟ้มน้องแฟ้มซัดอีกแล้วเข้าอีกแล้วครับผม น้องแฟ้มซัดให้สังกวิทย์ขึ้นนำดูภาพรีเพลย์นะครับ ได้ปั๊บล็อกหลบนิดหนึ่งซัด ตุงตาข่ายเป็นลูกที่3ให้สังกวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ขึ้นนำตรังกันเลอร์ไป3-0นะครับตอนนี้ ก็มาเริ่มเกมกันใหม่นะครับผม เป็นฟุตบอลลีก 7 คนนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีเกิดไม่เกินพ.ศ. 2553 นะครับ น้องแฟ้มเปลี่ยนตัวออกนะครับให้น้องเปาลงมาแทนนะครับผม ตรังก็เริ่มเป็นฝ่ายเปิดเกมใหม่นะครับจากเส้นกลางสนาม เปิดไปแล้วนะครับแล้วก็น้องปุกลุกรับไว้ได้อย่างสบายโยนมาให้น้องต้นไม้ เจมมาให้น้องเปา น้องเปาเคลียร์ไปให้น้องต้นกล้ากลับมาน้องเปา เจมให้ น้องบาสนะครับลงมาแทนน้องมาร์คด้วย ลูกออกไปน้องบาสเป็นฝ่ายทุ่มให้สังกวิทย์ทุ่มให้น้องเปาน้องเปาเคาะไปน้องกล้าน้องกล้าซัดอีกแล้วครับโอ้โหเจียวเสาไปนิดเดียว ตรังคัลเลอร์เป็นฝ่ายเริ่มเกมขึ้นมาใหม่นะครับจากเส้นประตูเคาะกันไปเคาะกันมานะครับน้องแดเนียลเข้าไป กดดันเบียดไล่อยู่ น้องแดเนียลไล่อยู่น้องแดเนียลล็อกหลบน้องแดเนียลเจม หมายน้องต้นไม้ต้นไม้ได้ลูกน้องต้นไม้โดนตรังคัลเลอร์สกัด น่าจะออกไปนะครับสังกวิทย์เป็นฝ่ายทุ่ม มาให้น้องฟิโน่เบอร์4น้องฟิโน่เจมไปน้องเปาน้องเปาเคาะไปให้น้องแดเนียลน้องแดเนียลส่งกลับมาน้องเปาน้องเปาซัดเข้าประตูอีกแล้วครับผมตรงนี้ ลากลิ้นพันกันเลยนะครับน้องแดเนียลส่งกลับมาให้น้องเปา นี่นะครับ น้องเปาซัดเสียบมุมลูกเรียดเข้าไปอย่างสวยงาม ทำให้สังกวิทย์ขึ้นนำ4-0นะครับตอนนี้ ก็มาเริ่มเกมกันใหม่ครับผมเล่นกันครึ่งละ8นาทีนะครับนี่ยังเป็นครึ่งแรกอยู่นะครับนะ น้องแดเนียลวิ่งออกไปก็เปลี่ยนนะครับให้ ใครเข้ามาแทนครับ ให้เบอร์19ลงมาแทนนะครับคุณครูนันไม่รู้จักครับผมเบอร์19นะ มาเริ่มเกมกันใหม่โอ้โหเปิดอย่างสุดคลาสสิกเลยนะครับของตรังคัลเลอร์เนี่ย เขี่ยด้วยข้างเท้านะครับเมื่อกี้ <laughs> เปิดลูกคลาสสิกมาก ตรังคัลเลอร์กำลัง ลำเลียงลูกอยู่นะครับส่งไม้เบอร์206 206ส่งกลับไปให้เพื่อนเจมขึ้นมา เบอร์206ก็ ตอนนี้สังวิทย์ยังไม่เข้าไปไล่นะครับนะ ตรังคัลเลอร์ก็เลยยังลำเลียงลูกอยู่ น้องบัสเข้าไปไล่นะครับน้องเปาเข้าไปไล่น้องฟีโน่ น้องบัสได้ลูกน้องบัสได้ลูกน้องบัสซัดต่อไปโดนกองหลังของตรังคัลเลอร์ออกไป ได้ลูกเตะมุมอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะเป็น น้องบัสนะครับเป็นฝ่ายเตะมุม น้องบัสเตะเข้ามาผ่านหน้าประตูถึงน้องฟีโน่น้องฟีโน่ล็อกเสร็จยิงอีกแล้วครับผมเป็นประตูที่5น้องเฟนี่มาดูภาพ replay กันอีกทีหนึ่งนะครับ น้องฟีโน่ล็อกแล้วก็ล็อกเท้าซ้ายเท้าขวาซัดเลยครับผมตุงตาข่าย เข้าไปอย่างสวยงามเป็นลูกที่5นะครับของสังวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ขึ้นนำตอนนี้5-0ในครึ่งแรกนะครับยังไม่หมดนะครับครึ่งแรก ก็มาเริ่มเกมกันใหม่นะครับวันนั้นนะครับเป็นฟุตบอลลีก7คนนะครับผมแข่งกัน8ทีม น้องวีโน่ก็เปลี่ยนออกนะครับให้น้องมังกรเข้ามา ที่สนามอบต.บางเป้าอำเภอกันตังจังหวัดโอ้โหนี่คลาสสิกมาอีกแล้วนะครับผมแหมตรังคัลเลอร์นี่เปิดแต่ละลูกนี่ สุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับนะเคลียร์นี่ น้อง มังกรหรือเปล่าครับ อ๋อไม่ใช่ครับคนนี้ผมไม่รู้จักนะครับนะไม่รู้ชื่อน้องอะไร ก็สังวิทย์นครตรังได้ ลูกฟาวนะครับผมจากลูกนี้ น้องเบอร์19ของสังวิทย์นะครับ ก็ ไม่ได้ฟาวก็ไม่เป็นไรครับเอามาเริ่มกันใหม่น้อง มังกรจิ้มไป ต้องขอไปด้วยนะครับทีนี้ผมชื่อไม่ค่อยคุ้นเลยทีนี้นะครับกลัวภาคผิดภาคถูก น้องพลอยนะครับลงมาแล้วนะครับ ข้างหลัง น้องบาสนะครับ ตรังคัลเลอร์เป็นฝ่ายทุ่มนะครับผม ตรังคัลเลอร์ทุ่มก็มา น้องบาสแย่งกันอยู่ แล้วก็ น้องมังกร น้องเพชรนะครับนี่น้องเพชร ส่งกลับไปให้ผู้รักษาประตูน้องปุ้งลุกเหมือนเดิมนะครับ น้องปุ้งลุกในชื่อน้องเพชรเหมือนกันนะครับนะแต่เรียกน้องปุ้งลุกนะครับตอนนี้มีชื่อเพชร2คน มันเรียกน้องปุ้งลุกนะครับ น้องเปา เกียร์มาให้เบอร์19 แล้วก็ลูกออกไปนะครับน้องมังกรเข้ามาแย่งไม่ได้ ตรังคัลเลอร์เบอร์44เป็นฝ่ายทุ่มครับ ทุ่มให้เบอร์206เบอร์206ได้ลูกเจมขึ้นไปข้างหน้า โดนน้องเพชรแย่งกันอยู่ ตรังคัลเลอร์ส่งกลับมาหลังนะครับ เบอร์206ในตัวใหญ่นะครับนะ ก็ทำเกมขึ้นมาใหม่นะครับผมจากแดนหลังของตรังคัลเลอร์ คลิปเหล่านี้นะครับคุณครูอภินันท์ทำไว้เพื่อ ให้ลูกๆที่เล่นในวันนั้นหรือผู้ปกครองหรือ FC ของทั้งสองทีมนะครับได้เก็บไว้ดูนะครับนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ทำเกมกันอยู่หน้าประตูของตรังคัลเลอร์ ลูกถึงมือของผู้รักษาประตู และแล้ว ก็หมดครึ่งแรกนะครับผมก็ไปดูครึ่งหลังกันต่อนะครับอีก8นาทีก็จะสลับข้างกันนะครับ โดยตรังคัลเลอร์จะบุกจากซ้ายไปขวา สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผมตอนนี้สังขวิทย์จะเป็นฝ่ายเคลียร์ โดยน้องเปานะครับนะ หรือน้องมังกร น้องมังกรครับผม ส่งไปน้องพลอยน้องพลอยเขี่ยให้น้องบาส น้องเปา เจมกลับไปน้องเพชร ถ้าภาคชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ครึ่งหลังนี่น้องเติ้ลนะครับเป็นผู้รักษาประตูของสังขวิทย์นะครับน้องเพชร ได้ลูกอยู่เจมให้น้องบาส น้องบาส เจมไปให้น้องมังกร เจมกลับมาให้น้องเปา ไปถึงน้องเพชร น้องเพชรเจมมา น่าจะเป็นเบอร์19นะครับนะผมไม่รู้จักนี่น้องบาสเบอร์8น้องบาสล็อกลบน้องบาสนี่ซ้ายธรรมชาตินะครับแล้วก็แทงเข้าไปข้างหน้าประตูน้อง จิ้มแล้วก็โอ้โหเฉียวหน้าประตูไปนิดเดียวนะครับผม เกือบได้ประตูเหมือนกันนะครับสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ลูกนี้ เฉียวเสาไปนิดเดียว น่าจะเป็นหมายเลข19นะครับยิงเมื่อกี้ น้องมังกรล็อกไว้ได้ลูกออกไปนะครับตรังก็เริ่มฝ่ายทุ่ม ตรังก็เริ่มทุ่มเข้ามา น้องเพชรน้องเพชรแทงมาให้น้องบาสน้องบาส จิ้มกลับไปน้องเพชร น้องเพชรเปลี่ยนฝั่งไปทางขวามือนะครับเบอร์19ส่งกลับให้น้องมังกรน้องมังกรส่งมาให้น้องเปาน้องเปาส่งให้น้องมังกรน้องมังกร จิ้มเข้ามาตรงกลางน้องเปาแย่งกันอยู่มาถึงน้องเพชร น้องเพชรเจมกลับมาให้น้องบาสนะครับ น้องบาสลกหลบโอ้ลูกนี้สวยมามากแล้วก็ซัดแต่ไปติด2ไม่ใช่206ไม่ใช่208นะครับ แต่ว่าตัวสูงเหมือนกัน ตอนนี้ก็น้องๆสังขวิทย์นะครับรุ่น10ปี11ปีมาช่วยรุ่นพี่นะครับ ก็เลยครับผมบางทีอาจจะจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับน้องเปาได้ลูกน้องเปาจิ้มไปให้น้องมังกรน้องมังกร ยังไม่ยิงนะครับโดนสกัดออกไปลูกนี้จะน่าจะได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ น้องมังกรรับหน้าที่เตะมุมให้สังขวิทย์นครตรังนะครับ เขี่ยมาให้น้องเปา ลูกนี้นะครับกองหลังเขี่ยให้ในประตูอย่างนี้ผิดกฎนะครับนะ เพราะว่าตั้งใจเขี่ยให้ในประตูอย่างนี้ไม่ได้นะครับในประตูรับอย่างนี้ถือว่าต้องโดนฟรีคิกนะครับ ก็ต้องมีกำแพงนะครับนะเพราะอยู่ในเขตจุดโทษแต่ว่าไม่ได้เป็นจุดโทษนะครับนะเป็นลูกฟรีคิก สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับเป็นฝ่ายเตะลูกฟรีคิกลูกนี้นะครับเนื่องจากการฟาวล์กองหลังส่งกลับให้ในประตูรับนะครับ ระยะเผาขนมากนะครับ 4-5 หลาเองนะครับนะ น่าจะเป็นผู้เตะรับหน้าที่โดยน้องบาสนะครับเบอร์8มีน้องบาสเบอร์8แล้วก็ ดูจากข้างหลังน้องบาส เตะอ๋อน้องเปาเขี่ยมาให้ข้ามคานไปนะครับผมแหมคุณครู มัวแต่ดูว่าใครเป็นคนเคลียร์นะครับนะเตะไปแล้วข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายนะครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูของตรังคัลเลอร์นะครับเริ่มเกมขึ้นมาใหม่ น้องบาสเข้าไปยังอยู่ได้ลูกอยู่น้องบาสได้ลูกส่งกลับไปน้องมังกรโอ้โอ้ นายประตูเข้ามาสกัดไว้ได้น้องเปาจิ้มกลับไปน้องเพชร น้องเพชรจิ้มไปให้นายประตูเลยน้องเติ้ลเคลียร์กลับมาใหม่น้องเพชรน้องบาสลงไปรับลูกหรือเปล่าส่งไปทางด้านขวา น้องเปา จิ้มขึ้นมาน้องมังกร จิ้มมาให้น้องเพชร เพชรจิ้มมาน้องบาสน้องบาสล็อกหลบสายธรรมชาติส่งเข้าไปข้างในแล้วก็น้องมังกรแปก็ไปลูกนี้อย่างสวยงามครับผม นี่น้องบาสจิ้มไปหน้าประตูน้องมังกรยืนรออยู่แล้วนะครับ ก็สั่นเวอร์เลยแล้วนะครับลูกนี้สวยงามมากนะครับลูกยังไม่ตกพื้นเลยนี่สุดยอดเลยนะครับลูกนี้น้องมังกร ตามให้สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ขึ้นนำ6-0นะครับ ก็มาเริ่มเกมกันใหม่ครับผมนะคลิปนี้ ก็ คุณครูอภินันท์ บันทึกเอาไว้ก็นำมาพากย์ใส่เสียงลงไปนะครับนะในช่อง FC น้องแฟ้มนะครับนะ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปดูไปชมได้นะครับ ใน YouTube ช่องน้องแฟ้มช่องลูกชายของครูนันนะครับ ซึ่งครูนันได้ทำไว้ให้ลูกชายนะครับ ในการเล่นฟุตบอล โอเคครับตอนนี้ตรังคัลเลอร์กำลัง ลำเลียงลูกอยู่น้องเปาเข้าไปแย่งนะครับ มาถึงน้องบัส น้องบัสส่งมาให้น้องเปาน้องเปาหลบนิดนึงจิ้มไปให้ ขวามือ น้องมังกรน้องเปา น้องเปาจิ้มไปโดนกองหลังตรังคัลเลอร์เคลียร์ขึ้นมาน้องเปาก็ไปแย่งอยู่กับตรังคัลเลอร์ น้องเพชรนะครับ จิ้มกลับมาให้น้องบาสน้องบาสลำเลียงลูกขึ้นไปใหม่ น้องเพชรลบน้องบาสลบอีกแล้วลบอีกแล้วจะส่งเหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้ยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูนะครับปัดไว้ได้ รับไว้ได้นะครับอย่างสวยงาม ผู้รักษาประตูโด่งขึ้นมานะครับของตรังคัลเลอร์ แล้วก็ กองหลังของสวิตหลังโอ้น้องมังกรได้อยู่ยังไม่ออกนะครับมาถึงน้องบาสน้องบาสแตะนิดนึงน้องบาสแตะแล้ววันที่สองแล้วก็จะสับแต่ว่าไปโดน กองหลังตรังคัลเลอร์เข้ามาเบียดไว้ลูกออกไปได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นน้องมังกรเคลียร์มาให้ น้องเปาซัดไม่เต็มเท้านะครับผู้รักษาประตูรักไว้ได้ ผู้รักษาประตูตรังคัลเลอร์เตะโด่งขึ้นมา ติด น้องเปามาถึงน้องเพชรมาถึงผู้รักษาประตูน้องเติ้ลเลยนะครับถ้าผมพากชื่อผิดไปต้องก็ขออภัยด้วยนะครับนะบางทีมองไม่ค่อยชัดด้วย น้องบาส เขี่ยกลับไปให้น้องเพชร น้องเพชรส่งให้น้องเติ้ลเลยครับคราวนี้ น้องเติ้ลเจมไปให้น้องเปา น้องเปาล็อกหลบน้องเปาล็อกหลบเจมมาติดตรังคัลเลอร์ น้องมังกรลงไปจิ้มติดตรังคัลเลอร์ตรังคัลเลอร์จะยิงมั้ยครับโอ้ติดน้องเพชรลูกนี้ น้องเปาจะเคลียร์มาให้น้องมังกรน้องมังกรได้น้องมังกรหลบน้องมังกรหลบโดนเบียดกันอยู่น้องมังกร ส่งกลับมาให้น้องบาสน้องบาสจิ้มไปให้น้องเพชร เพชรเคลียร์ไปให้น้องเปาน้องเปาจิ้มไปให้เบอร์19เบอร์19จิ้มมาน้องมังกร กลับมาเบอร์19ต่อจิ้มให้น้องมังกร น้องเปาเข้าไปแย่งน้องเปาเข้าไปแย่งอยู่ มาถึงน้องบาสน้องบาสจิ้มให้น้องเพชร กลับมาน้องบาสต่อ เจมไปน้องเพชรต่ออีกอ๋อถึงแวนน้องเปา จิ้มไปเบอร์19เบอร์น้องเปาน้องเพชรน้องบาสน้องบาสซัดด้วยซ้ายอีกแล้วไปติดกองหลัง ของตรังคัลเลอร์ออกไปนะครับ น้องมังกรเป็นฝ่ายทุ่มให้สังวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ น้อง เบอร์19หรือน้องเปานะครับเนี่ยน้อง อ๋อไม่ใช่นะครับน่าจะเปลี่ยนเป็นน้องเทียนเนี่ยนะครับนะคนโน้นชื่อ คุณนี่โอ้โหทำเกมขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับแต่ถึงผู้รักษาประตูไปก่อน ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณครูพินันไม่ได้พากย์เก่งนะครับนะแต่นำมา ทำเอาไว้เพราะต้องการที่จะเก็บไว้นะครับในช่องของน้องแฟ้มนะครับลูกชายของคุณครูเอง เพราะว่าคลิปเหล่านี้ต่อไปในภายข้างหน้านะครับไม่แน่นะครับเยาวชนของชาติที่กำลังเล่นอยู่ในสนามณขณะนี้อาจจะเป็นทีมชาติติดทีมชาติบ้างก็ได้นะครับในอนาคตไม่แน่นอน หรือจะมีชื่อเสียงโด่งดังก็กลับมาดูได้นะครับนะ ซึ่งคุณครูโอ้โหลูกนี้น้องบาสลกหลบสว่างสวยงามแล้วก็ซัดด้วยเท้าซ้ายโอ้โหในประตู ปัด โดนนิดหนึ่งหรือไม่โดนนะครับเฉียวเสาไปนิดเดียวเอง น้องบาสนี่เท้าซ้ายธรรมชาติเลยนะครับ ครึ่งละ8นาทีนะครับใกล้จะจบเกมการแข่งขันแล้วตอนนี้สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ขึ้นนำอยู่6-0นะครับ ขึ้นนำตรังคัลเลอร์ สังขวิทย์นครตรังส่งเข้ามา มาถึงน้องบาสนะครับเจมไปให้น้องเพชร น้องเพชรได้ลูก หมดเวลาเกมการแข่งขันแล้วนะครับกับผมครูพินันนะครับคุณพ่อของน้องแฟ้มก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี่ด้วยนะครับเชิญชมคลิปต่อๆไปได้นะครับผม สวัสดีครับ